มิงมิงมาแล้วจ้า
อะแม่พี่หมิง วันนี้ทำไมที่สวนไดโนเสาร์นี้ท้องฟ้ามันเป็นมืดๆอีกแล้วอ่ะป๊าก็ไม่ค่อยเข้าใจเลยมาทีไรมันมืดทุกท
สงสัยฝนมันจะตกมั้ง
ี หรอแต่ว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะ
ป้าดูนี่
พี่หมิง อุ้ย
อ๋อเขาทาสีใหม่
ทำไมตรงพุ่มไฟนี่มันมีไฟ
เขาทาสีใหม่เขาก็เลยตก
ไม่ ทำไมไฟมันโผล่มาตรงนี้ได้ปกติไม่มีแล้วดูนี่สิ
เฮ้ย
อุ้ย นี่มันเป็นแผงอะไรอ่ะเต็มไปหมดเลยอ่ะพี่หมิง
ตรงนั้น
แม่โอ
ไฟหรือว่าเห็ด
อุ้ยไม่ปกติมันไม่มีแบบนี้
อันนี้คือไฟ
ป๋าได้ยินข่าวมาช่วงหนึ่งพี่หมิงอย่าไปจับ มันมี ยู เอฟ โอ อ่ะโผล่มาจากข้างบนด้วยแหละมาจากนอกโลกเราแล้วมันมีแสงเหนือด้วยอุ้ย เหมือนมากเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยแสดงว่า ทั้งหมดนี่พี่หมิง อุ้ยที่เป็นแผงแบบนี้ดูสิ อุ้ยนี่ก็มี อุ้ย อุ้ย มันเกิดขึ้นมาแบบนี้ป๋าว่ามันต้องมี
แม่ดูสิ
มันต้องมีสัญญาณอันตรายแน่นอนเลย
ดูนี่
พี่หมิง นี่ดูสิ อุ้ย
แม่ต้องดูข้างในมันดิ
อุ้ย หรือว่าแม่ นี่จะเป็นแผนการ
หยุดโลก
ฮะ
หยุดโลก
แผนการยึดโลก
จริงเหรอพี่หมิง
แล้ว
เฮ้ย
แม่แม่มนุษย์ต่างดาวมันไม่ชอบกินเหม็นนะ
เหรอ
ถ้าถ้ายึดโลกแล้วแม่จะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
เอาแล้วสิพี่หมิงแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนกัน
ไปอยู่บนสวรรค์นะ
ยังไม่ตุยเรายังไม่ตุย
จะไปอยู่บนสวรรค์ได้ยังไงล่ะลูก
อุ้ย
แต่ตอนนี้เขาจะไปยึดโลกเราจริงๆเหรอป๊า
มาไม่มาก็มาแล้วแม่เราไปหาที่แอบก่อนเร็วเขาลงมาแล้วจาน อุ้ยลำใหญ่มาก ไปหรือยังแม่ ไปแล้วเหรอไม่รอกันเลยอะ เฮ้ย
เขาจะบอก
เฮ้ย ลำใหญ่มากแม่
ไหน
นี่ป๊า
อุ้ย
ตอนนี้ป๊าตอนนี้เขาลงมาสองคนเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่เขาจะมาหา เด็กหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยป๊า
ป๋าว่าเขาน่าจะจับหมดทุกคนแหละป๋าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้
มีต้นไม้ที่ดีด้วย
ใช่
เอ้ยป๊าเขาจะมายึดโลกเราจริงๆเหรอเนี่ย
เฮ้ย น่าจะใช่แหละแม่
ยึดโลกแบบนี้ไหมเขาจะเอาสัญญาณดูดแล้วทีนี้มันก็จะ
ใช่ ป๋าก็คิดว่าอย่างนั้นแหละเพราะเขาติดเสาสัญญาณเต็มไปหมดเลยเนี่ยป๋าว่า
บ้านเราก็จะ หายไปเลย
มันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆแหละ
ใช่ป๊า
เขาน่าจะมายึดที่นี่เป็นฐานทัพเพื่อยึดโลก
เฮ้ย
เขาบอกว่าถ้ายึดเสร็จเราจะเอาไปคืน
อุ้ย ใช่เหรอลูก
ใช่
มันไม่มีหรอกแสดงว่าโลกเราอ่ะต้องมีทรัพยากรอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เขามีพลังยึดครองจักรวาลได้แน่นอนเลย
เฮ้ย ใช่ป๊าแต่เราต้อง
เฮ้ยเราดีกว่า มา
ติดตามนะว่าเขาอ่ะ
มันลงมาแล้ว
จะมายึดโลกแบบไหนอ่ะ
เฮ้ย อุ้ยลงมาอีก
จะมายึดโลกแล้วพัฒนาหรือเปล่า
เร็วๆแอบเร็
อุ้ย แย่แล้ว แล้วใครจะช่วยเราได้อะแม่
ตอนนี้ เอ่อพี่ดียังไม่มาแต่ตอนนี้เราต้อง
ช่วยตัวเองไปก่อน
ช่วย ช่วย ช่วยตัวเองไปก่อนลูก
มนุษย์ต่างดาวเขาไม่ชอบกลิ่นเหม็นนะ
จริงเหรอม
จริงลัองไป
นเกี่ยวได้วยเหรอป๊ามนุษย์ต่างดาวไม่ชอบกลิ่นเหม็น
น่าจะใช่
ฮะ
ป้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนั่นแหละ
ลองทำไหม
อะแม่รู้แล้วหาวิธีเอาตัวรอดจากมนุษย์ต่างดาว
ยังไงแม่ เฮ้ย ทำยังไงดี
เราต้องรอดแล้วข้อแรก
เอามาเรามา ข้อแรกอะไรแม่
หนึ่ง
ไปหาที่แอบ
โอเคไป
ไป
โอ้โหดีมากเลยพิธีที่หนึ่ง โอ้โหแม่คงได้ผลแหละแล้วเราจะออกจากที่นี่ยังไงอะฮะ ฮะ
เอาป้าก็ข้อแรกไงเนี่ยหาวิธีแอบไงป้า
อ่ะแล้วข้อที่สองล่ะ
ข้อที่สองพี่หมิงช่วยแม่คิดหน่อยเร็ว
ข้อที่สอง ให้มนุษย์กินเรามีกิน
อะไรนะ
ข้อที่สองสู้มนุษย์ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาว
ฮะหรือว่าเราจะไปอยู่ตรงใต้แมงมุมยักษ์
เหรอ วิ
เราเผื่อมีงูนะ
ไม่ ถ้ามนุษย์ถ้าเราไปอยู่ใต้แมงมุมยักษ์ใช่ไหมเผื่อมนุษย์ต่างดาวกลัวแมงมุมทำไงอะ
ป้าป้า
ข้อที่สอง
ไปข้ามสะพานเลย วิ พี่หมิงแมงมุม ทาสีใหม่ ชมพูวิ้งวิ้งเลยอ่ะวิแต่ว่า แต่ว่า วิทำไมเขาเป็นสีแปลกๆอ่ะ แล้วนี่
ขาก็มีหลายสีมากเลย
อุ้ย
โอ้โหติดรองเท้าลูก
ป้า มีสีฟ้ามีสีฟ้าสีเขียวสีส้มสีชมพูอ่ะ
ตอนแต่ตอนนี้มันติดรองเท้าลูก
อุ้ยสงสัยเขาจะโดนแสงจาก
จากยู
มนุษย์ต่างดาวใช่
เอฟโอ
แม่แต่ตอนนี้มันติดรองเท้าลูกแล้ว
อุ้ยเต็มไปหมดเลย
โอเค ถ้างั้นน่ะแม่ว่านะ
ติดใบไม้
วิธีที่สองเนี้ยคงไม่ได้ผลนะป๊า
อุ้ยแม่เขา
หาวิธีที่สามได้ไหม
เขามา
เร็วๆเดี๋ยวก็มาข้างหลังแล้วไปเร็ว
ไม่ไหวแล้ว
อุ้ยนี่ไงตัวช่วยเรามาแล้ว
คะ
ครับตอนนี้กำลังหนีมนุษย์ต่างดาวอยู่พี่นาย
มนุษย์ต่างดาว
เฮ้ย ทำไงดีอะ หรือว่าพี่นายต้องแปลงร่างเป็นยักษ์เขียว พี่นาย พี่นายต้องแปลงร่างเป็นยักษ์เขียวช่วยหมิงแล้วแหละ พร้อมไหม
พร้อม
จัดการเลยแปลงร่างเป็นยักษ์เขียว
ยา ตู้
โอ้สุดยอดเลยนาย โอ้นายช่วยจริงด้วยพี่หมิง อุ้ยแม่โอ
อะไรป๋า
มิงมิงพี่นายแปลงร่างเป็นยักษ์เขียวช่วยเราหมดแล้ว
ใช่ดูสิตัวใหญ่มากเลย
ดูสิป๋า
เฮ้ย ไปแล้วจริงด้วยยานมันต่างดาวไปแล้ว สุดยอดเลยอ่ะ
เห็นไหมพี่นายมา มนุษย์ต่างดาว
ไปเลยโอ้โหขอบคุณมากนะพี่นาย
ครับ
โอ้ยไม่ได้พี่นายมานี่แย่เลยแหละ แต่ถ้าได้ขุนเขามาอีกคนนึงนะ คงใช้เวลาไม่นานขนาดนี้หรอก ยังไงขอบคุณ พี่นายมากเลยนะครับ
ครับ
โอเคครับยังไงถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องอามิงหมิงแล้วก็พี่หนูดีทีวีด้วยนะครับ ทะลุหนึ่งล้านซับไปเลยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย